เราเราก็พอใจนะครับในในผลงานที่เราที่เราเล่นนะครับ เพราะว่าเราชนะทั้งสองแมตช์เลยนะครับสองเกมเลยทั้งโดมินิกันแล้วก็ฝรั่งเศสก็ถือว่าว่าตามเป้านะครับตามเป้าแต่ว่า ในสนามต่อไปก็ก็ยัง ยังต้องเจอหนักอีกนะครับ เราก็ต้องมาปรับปรุงและแก้ไขในอาทิตย์นี้นะที่เราจะไปแข่งที่ฮ่องกงนะครับ สนามที่สามก็ก็พยายามจะทำให้ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาที่ช่วยกันนะครับ ที่ช่วยกันทำให้ ชนะนะครับทั้งสองแมตช์นะครับก็ก็ก็ขอบคุณนะครับ
สิ่งที่ต้องทำหลังจาก ที่ตอนนี้เลยครับที่ต้องเข้าไป เตรียมทีมครับ
คือ ในในตอนนี้ก็ก็คุยกับสตาฟแล้วก็นักกีฬาว่าเราควรจะเอ่อเรื่อง สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือการรับเสิร์ฟนะครับ เพราะว่า แต่ละทีมเนี่ยมีการเสิร์ฟที่ที่รุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราต้องหาวิธีการในเรื่องของการตั้งรับที่จะรับเสิร์ฟที่ที่เร็วแล้วแรงด้วยนะครับก็ก็คิดว่าที่นี่น่าน่าจะเพิ่มตรงนี้มากหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าบอลแรกเราเข้าเนี่ยเราก็เล่นได้เกือบกับทุกทีมได้เลยครับผม
เรื่องของฟื้นฟูร่างกายครับตอนนี้ทำไงบ้าง
ก็ก็ก็คุยกับทางฝ่ายแพทย์นะครับ แล้วก็นักกายภาพบำบัดแล้ว แล้วทางการกีฬาแล้วนะครับ ก็ ฟื้นฟูในเรื่องของหลาย ๆ อย่างนะครับ ในเรื่องของ การเข้า ตู้ออกซิเจนอะไรพวกนี้ แล้วก็การดูแลเรื่อง การ รักษานะครับสำหรับคนที่ที่บาดเจ็บเล็กน้อยอะไรพวกนี้นะครับ หรือหรือมีอาการที่ที่อ่อนล้าอะไรต่างๆ ก็ ทางฝ่ายแพทย์ก็ประสานกับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เรื่องการปรับผู้เล่นสนามสามจะมีการปรับเปลี่ยนไหมครับ
ก็ต้อง คุยหารือกันนะครับ แล้วก็ นักกีฬาที่มาสนามสองแล้วก็คนที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับว่าว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ย ที่เราจะใช้ในสนามสามเนี่ยจะเอาใครไปนะครับ เดี๋ยวดูดูรายละเอียดอีกทีแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของนักกีฬาแต่ละคนด้วยครับผม
เอ่อขอโค้ชยะเลยครับกำลังใจเลยครับหลังเสือนะครับหลังเสือเลยครับ
ก็ก็เอ่ออย่างอย่างที่เคยคุยไปนะครับว่าเราเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องสู้ให้เต็มที่นะครับให้ถึงที่สุดนะครับก็ก็ฝากตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยด้วยนะครับ ยังมีสนามที่สามแล้วก็รอบ final อีกนะครับ ก็ตามเชียร์พวกเรานะครับ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ